ครับผม มาดูกิจกรรมของชาวไตลื้อนะ มาดูเด็กตำครกตำมอง ตำครกตำมองนะ วิถีชาวลื้อนะ สมัยโบราณก็จะตำทั้งตำข้าวนะ
เอามาทุกคนมา อันนี้เด็กๆ
แล้วก็ฝัดข้าวนะครับผม ตัวนี้ก็ตำครกตำมองนะฮะ เป็นวิถีของชาวไตลื้อนะ สมัยดั้งเดิมโบราณแต่ก่อนนี่ก็จะต้องมีการตำครกตำมองนะผม แล้วก็เรียกว่า อย่างที่เห็นนะ เขาก็จะมีเอาข้าวนี่ตำใส่ฝัดข้าวต้มครับผม เด็กๆก็มาเรียนรู้นะ วิถีชีวิตแบบพื้นบ้านสมัยเก่าเขาทำอะไรยังไงนะ สมัยเก่านี่ ดั้งเดิมโบราณนี่มีโรงสีข้าว เหมือนปัจจุบันนี้ก็ต้องมาตำครกตำมองกันนะผม ครับผม ก็ตำตัว เหนื่อยละ ผมจะดูนะ ดูต่อนะผม ไม่เอาครับ นี่ มาตีเนอร์นี่ ครับผม ดูวิถีของการตำครกมอง นานๆจะเห็นครั้งหนึ่งครับผม ไปเฮ็ดลายจ่อยอ่ะ อ๋อ อ๋อ อีกแล้ว อีกแล้วเนาะ มันบีบ บีบแล้วนะ ครับผม ก็คือนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตนะฮะ การตำครกมองนะฮะ จะดูครับ อีหล่าแห้งลายแล้วเนาะ เขามีแห้งลายแล้วอีหล่าเขาเนาะ อันนี้ก็แล้วอ่ะ อ๋อ ครับผมนะ ดู อ๋อ ครับผม นี่ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง อยู่ไกลปะเนี่ย ครับผม มาดูการตำครกนะฮะ ที่เขาจะทำข้าวครบยังเนาะ ข้าวครบ ก็แค่ลืม อาจจะมีข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวอุ่นลงไปตำก่อน เดี๋ยวก็จะมีน้ำอ้อยลงไปผสมนะครับผม ดูการตำของเขา อันนี้กี่ก๊อกวะ กี่กิโลวะ
3 โล
3 กิโล แล้วได้กี่แผ่น
ได้ 100
3 กิโลได้ 100 แผ่น ต่อ 3 กิโล ข้าวเหนียว 3 กิโลนะฮะ ถ้าทำออกมาแล้วก็จะเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้อยู่ 100 กว่าแผ่นครับผม ดูเขาตำ ใช้เครื่องมือแบบโบราณอยู่ครับผม แล้วน้ำอ้อยใช้มาไหน อ๋อ เขาต้องตำข้าวให้มันละเอียดก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาผสมกับเรียกว่าน้ำอ้อยนะที่มีรสชาติหวานๆนะครับผม โบราณป่านเก่า กำลังร่วมด้วยช่วยกันตำก็ลกนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้สำหรับพี่น้องชาวไทยเหนือแล้วก็ตำ เดี๋ยวดู ให้เข้าให้เข้าให้เข้า ครับถ่ายแบบใกล้ชิดนะตรงนี้นานๆจะเห็นที <coughs> ตรงนี้เรียกว่าเขาตำ ข้าวมะขาม ข้าวมะขามตัวนี้เป็นอาหารมงคลนะผมเคยถ่ายทำตำข้าวคลุกงา ข้าวคลุกงาถ่ายทำมาแล้วแล้วก็ตอนนี้มาถ่ายทำข้าวมะขามกระบวนการวิธีการเขาทำดูแล้วกัน ข้าวมะขามนะฮะส่วนผสมนี่จะมี เผือกนะแล้วก็ข้าวนึ่งอุ่นๆนะตะกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขานึ่งข้าวนะ โบราณ ของกินโบราณเรียกว่าของปีใหม่ปีใหม่ใต้เหนือนะ1 ปี 1 ครั้งเขาจะต้อง มาตำกัน ตอนนี้เขาตำก่อนแล้วทอดหรือยังทอดนะจ๊ะตำแล้วจะทอดก่อน ตำแล้วทอดนะจ๊ะ
บอกว่าผัดเลย
เอาไว้คืนหนึ่งฮะเอาไว้คืนนะ
ที่บ้าก่อนตาก็เกิดตา ตาให้เหีย
อ๋อตากเป็น3 วัน 5 วันนะอ๋อ ข้าวมะขามเป็นขนมขบเคี้ยวนะผมจะให้ดูนะขนมขบเคี้ยวแล้วก็ ตำไว้ก่อนแล้วก็จะมาตากแดดมาหั่นเป็นก้อนเป็นลูกเต๋านะแล้วมาคั่วมาทอด เนี่ยมันจะพองขึ้นมา ครับผมพามาชมวิถีชีวิตของชาวเมืองเงียนนะบ้านหลังนี้บ้านเก่าโบราณจริงๆดูสังเกตด้านบนฮะด้านบนนี้บ้านเก่ามีกาแล กาแลแบบเก่านะผมคงจะสร้างมานานแล้วก็ใต้ถุนบ้านตอนนี้เขามีกิจกรรมนะตำครก ตำมองเดี๋ยวจะดู กุกกักกัก อ๋อ ตำมันยังก็ยับบอกไฟอะ ตำถ่านนะผมถ่านทำบ้องไฟนะฮะมาเช้าก็ไปถ่ายทำมาที่หนึ่ง ตรงนี้ตำครก ครกโบราณก็ครก น่าดูนะฮะแล้วก็จะได้ ดู ทางนี้ตำครกกันนะ ดูบรรยากาศไปรอบๆกัน ธรรมชาตินะฮะ อ๋อ เดี๋ยว ได้กี่จ้อยกี่ขัน เฮ็ดหลายบอกอ่ะ เฮ็ดหลายบอก บอกอ่ะ ถ่านมันใจ้อย่างถ่านเฮานี่เหรอ ใจ้ข้าวโคกอ่ะ ใจ้ข้าวเปลือกนั่นน่ะ เอาถ่านโยโย่เฮานี่เหรอ อ๋อ ฮะ อ๋อ เดี๋ยว ดูต๋ามหาเขาก่อน เดี๋ยวต๋ามหาบั้งไฟตางนี้ก่อนเดี๋ยว อันนี้เป๋นถ่านเนาะ ยามมันน่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเนาะ ครับผม ก็ดูต่อนะครับผม ณ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นบ้านเก่าๆ นะ แล้วก็มาดูเขาตำครกตำมองกัน ตำข้าวคลุกงานะฮะ <coughs> ที่นี่คล้ายๆ อย่างลักษณะเขาจะเตรียมไว้งานปีใหม่กินวอนะครับผม ตรงนี้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้เป็นชุมชนบ้านตงสี่ ชุมชนไตเหนือนะครับผม ไตเหนือนี่เขาจะมีเรียกว่า ประเพณีกินวอหรือว่าปีใหม่นะครับผม ก็ถ้าบ้านเราก็ตรงเทศกาลตรุษจีนนะ เพราะว่าเขาจะเอาเชื้อสายของมาจากเมืองจีนนะครับผม ดูเขาตำกัน เขากัก หึงอ่ะ ตำหึงอ่ะ หึงหรือเปล่า <laughs> แต่หอมนอนแล้วเนี่ย น้ำหนักลดมาแล้วก้า ครับผม ดูเขาตำ <laughs> เขากักแบบโบราณ ตำครก ดู
มาเลย น้ำเสียงอ่ะ
ไอ้จอก็หมออยู่ <laughs> ครับผม ก็ดูเขาตำครก ครกกักนะ ครกมอง ครกมองหรือครกกระเดื่องนะครับผม แล้วนี่มันใส่น้ำตาล มันใส่อ้อย มันใส่อย่างเดียวด้วยเหรอ ฮะ มันใส่สังกะ อ๋อ ก็งาก็มันใส่ด้วยเหรอ ตอนนี้มีรถเข้ามา ตรงนี้เป็นโรงสีนะครับผม สีข้าว ครับผมนะฮะ พามาชมกระบวนการ วิธีการเรียกว่าตำขนมนะครับผม ช่วงนี้เขากำลังเตรียมตำขนม เรียกว่าตำครกมองนะฮะ เมื่อเช้าพาไปดูเขานึ่งข้าว ตอนนี้เขากำลังตำอยู่ ตรงนี้เป็นเผือกนะครับผม เผือกนะฮะ ก็เรียกว่าตำเผือกอยู่ จะมีข้าวผสม มาหลายก้อ สองก้อเนี่ย สามก้อ สามก้อ หลายก้อก็หือ ฮะ โอเค โอ้ โอเค ยังปากุญแจมาจอล่ะ กุญแจหมอตา กุญแจนี่หมอตา กุญแจมีแฮลู <laughs> กุญแจนี่มีแฮหนาๆ ลู ฮะ อ๋อ <laughs> ครับผมนี่กลุ่มชาติพันธุ์อาคานะครับผมมารับจ้างเรียกว่าตำครกตำมองของชาวไทยนะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมทำขนม ส่วนผสมอะไรยังไงเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทำให้ดูนะครกมองโบราณ มาสามก้อนเนี่ยเนาะสามตึกว่านเนาะ สามตึกว่านเนาะ ฮะ มาถึงว่า อ๋อ อ๋อก็เป็นห้อมจำเมียเนาะ ครับผมเขามารับจ้างตำครกนะตำครกมองโบราณ ทางที่กรุงแล้วผมกำลังเตรียมเรียกว่า เตรียม ดูขั้นตอน เดี๋ยวดูต่อนะครับผม ครับผมนะฮะพามาชมกระบวนการวิธีการ เรียกว่าตำขนมนะครับผมช่วงนี้เขากำลัง เตรียมตำขนม เรียกว่าตำครกมองนะฮะเมื่อเช้าพาไปดูคนนึ่งข้าวตอนนี้กำลังตำอยู่ตรงนี้เป็นเผือกนะครับผมเผือกนะฮะ ก็ ตรงนี้เรียกว่ากำลังตำเผือกอยู่เดี๋ยวจะมีข้าวผสม มาหลายก็สองก้อนเนี้ย สามก้อน สามก้อน แล้วก็กระหือ ฮะ โหเห โอ้โหเห ยังปลากุญจามาจอล่ะ กุญจาหมอตากุญจีนี่หมอตากุญจามีแฮรู้ <laughs> กุญจาที่มีแฮน่ะนะรู้ ฮะ อ๋อ <laughs> ครับผมนี่กลุ่มชาติพันธุ์อาคานะครับผมมารับจ้างเรียกว่าตำครกตำมองของชาวไทยนะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมทำขนม ส่วนผสมอะไรยังไงเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทำให้ดูนะครกมองโบราณ มาสามก้อนเนี่ยเนาะสามตึกว่านเนาะ สามตึกว่านเนาะ ฮะ มาถึงว่า อ๋อ อ๋อก็เป็นห้อมจำเมียเนาะ ครับผมเขามารับจ้างตำครกนะตำครกมองโบราณ ครับผมเดี๋ยว ดูกันต่อนะครับ เขาจะมีการผสมน้ำลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็เรียกว่าคอยคลุกเคล้านะฮะให้ข้าวกับ น้ำอ้อยนะฮะให้มันเข้ากันด้วยดีนะครับ ก็เรียกว่าเป็น วิถีวัฒนธรรมของการทำอาหารของชาวไทยนะครับ เดี๋ยวดูต่อครับผมครับหลังจากการตำสักครู่ก็เสร็จสิ้นนะฮะก็เอา สาวข้าวออกมานะครับผม แค่ขั้นตอนการเรียกว่าการตำข้าวโคกนะครับผมเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอย่างอื่นอีกเดี๋ยวจะดูต่อนะฮะ
ไม่นะลูก
อ๋อ แล้วข้าวเราต้องอุ่นเนาะ นี่ก็ใส่งาละ เอางาดำมาเนี่ยเนาะ งาดำที่โรยละ อ้าวผู้ช่วยกันมาละผู้ช่วยมาช่วยตำข้าวปุกงามาจะลองครกใหม่เลย
เกือบที่พงจังเหยียบ
ครับผม
มันแต่ว่าคุณ
พอตำ แบบนี้นะจะมีชาวบ้านมาร่วมด้วยกันก็เรียกว่าจะมาเอามือกันก็ได้
นั่งไหน
แต่ละบ้านนี่เขาก็ช่วงนี้เขาเตรียมงานนะเตรียมอาหาร ครับงานก็ถือว่าเป็นอาหารเทศกาลอย่างหนึ่งนะ
ผลของงานย่าเลย
เขาเคยมีการคนตำ
โอ้เขาได้ยันใส่ใหญ่ก็ว่า
ไม่รู้ว่าใช้ไปนานเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูเขา คน
ทั้งมาเปลืองทั้งไหน
สี่คนตำ อ้าวโหเสียงนี้ก็เก๊กันนะ <laughs> ครับผม พวกตัวนี้นะเพราะว่าผมถ่ายทำตั้งแต่กระบวนการการทำตั้งแต่นั่นมาจนใกล้จะสิ้นสุดนะฮะตอนนี้ ใช้ของจริงๆนะลองของจริงเขาตามข้าวปลุกนะ แล้วน้ำมันนี่เราใส่อย่างมัน น้ำมันพืชนี่ก็ใส่อะ น้ำมันนี่ก็ใส่อะไม่ใส่ได้ อ๋อ ตอนนี้ก็ใส่กับงากับข้าวเหนียวนั่นกะ เกลือมันใส่เยอะนะไม่ใส่เกลือ ฮะ
ยาใส่ยา
ใส่น้อยใส่น้อยหน่อย
เรียน
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าเขานะดูด้านหลังเขาตำนะโบราณสุดๆข้าวปลุกงา ฉลองโคกใหม่วันนี้นะฮะ <laughs> ครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมชุมชนนะที่ผม พยายามนำเสนอนะผมมุมมองนะที่เกี่ยวกับ เรียกว่าตรงนี้ก็เรียกว่านวัตกรรม ภูมิปัญญาพื้นบ้านก็ได้นะผม บวกด้วยการทำอาหารการกินนะแล้วก็นวัตกรรม ของใช้ของสอยของชาวบ้านเขานะผม ครับผมนะชุมชนวิถีวัฒนธรรมของจริงๆนะวันนี้ ครับผมนะข้าว มาดูชาวบ้านเขาตำข้าวคลุกงานะฮะ ไหนๆก็ไหนๆนะ วิถีวัฒนธรรมของทาง ชุมชนชาวไตเหนือบ้านดงศรีเชียงตุงตอนนี้เขา <coughs> เริ่มจะช่วยกันตำข้าวคลุกงานะ อ๋ออันนี้ ยกจุดที่นี่นะ อ๋ออันนี้กำลังคลุกงานะ ข้าวปุกตำงา งาตำข้าวปุกว่ะ ไหน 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 เดี๋ยว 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 อ๋อ อันนั้น อันนั้นนี่ เอาไปตรงนั้นครับ แล้วว่ะ ฮะ ใส่ข้าวงา อ๋อ ครับผม ชาวบ้านที่นี่จะร่วมด้วยช่วยกันนะ เรียกว่าตำข้าวปุกงา เพราะว่าข้าวปุกงานี่เขาจะใช้ในช่วง เรียกว่าเป็นอาหารมงคลอย่างหนึ่งที่ใช้ในช่วงเทศกาลปอยคิงวอ หรือว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ปีใหม่ไตเหนือนะ อากาศหนาว นั่งอมไฟด้วย ตอนเช้าเมืองเชียงตุง